ในเรื่อง The Icon เนี่ยจริงๆแล้วเหล่าดาราพิธีกรที่เขาทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยไม่ได้มีความผิดทางกฎหมายเลยนะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของแม่ข่ายอีกที่เขาก็พูดว่าไม่มีความผิดทางกฎหมายเหมือนกัน แต่ว่าสงสัยกันไหม ว่าที่เขาพูดกันเนี่ยในแง่มุมของกฎหมายแล้วเขามองยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้ครับ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักกันนะครับ เรามาย้อน background กันนิดๆหน่อยๆดีกว่า The Icon Group นะครับเป็นบริษัทหนึ่งนะที่นำโดยคนที่ชื่อว่าพอลครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของบอส พอล บริษัทนี้นะครับทำธุรกิจขายตรง ซึ่งเอาจริงๆแล้วแค่ขายตรงธรรมดามันจะไม่มีประเด็น แต่เผอิญว่า The Icon Group เนี่ยถูกกล่าวหาว่า ทำแชร์ลูกโซ่ครับ การขายตรงเนี่ยมันไม่ผิดกฎหมายนะ การขายตรงมันถูกกฎหมาย มีกฎหมายรองรับด้วย แต่การทำแชร์ลูกโซ่เนี่ยผิดกฎหมาย และผิดกฎหมายหลายตัวด้วย ทั้งพรก.การกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน หรือว่าผิดตามกฎหมายอาญาเกี่ยวกับการฉ้อโกงประชาชน หรือว่ามันมีกฎหมายอื่นๆอีกนะ มันจะเป็นเรื่องของยิบๆย่อยๆ เช่นเรื่องของถ้ามีการโฆษณาในโลกอินเทอร์เน็ต ก็อาจจะมีความผิดฐานพรบคอมพ่วงไปด้วย แต่ยังไงก็แล้วแต่ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาขอใช้คำรวมๆเลยก็แล้วกัน ว่าเป็นคดีแชร์ลูกโซ่ เป็นกฎหมายแชร์ลูกโซ่ หรือว่าเป็นความผิดฐานแชร์ลูกโซ่ เพื่อความง่ายต่อการคุยกันเนาะ ต่อดีกว่าครับ คดี The Icon Group เนี่ยนะครับ เขาดังขึ้นมา เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีดารา นักร้อง พิธีกรชื่อดังระดับประเทศไทยเนี่ยมาเกี่ยวข้อง ตอนแรกที่เกิดเรื่องขึ้น ทั้ง3คนต่างปฏิเสธเหมือนกันครับว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์ เป็นแค่พรีเซนเตอร์ แล้วก็เป็นแค่พรีเซนเตอร์ แล้วสงสัยกันไหมครับว่าความเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย มันจะทำให้เขาเอาตัวรอดได้ยังไง ทำไมเขาต้องอ้างว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์ มันมีประโยชน์ยังไงกับเขา หรืออย่างล่าสุดเนี่ยครับ มีข่าวว่าบอสพอลเนี่ย เขาเตรียมฟ้องข้อหาฉ้อโกงประชาชนกับแม่ข่ายทั้งหมด 2,000 คน เอาจริงๆแม่ข่ายเนี่ยมีความผิดทางกฎหมายไหม แล้วต่างกับพรีเซนเตอร์ยังไง เรามาค่อยๆฟังคำตอบไปพร้อมกันครับ แชร์ลูกโซ่มันเป็นยังไง จริงๆแล้วเนี่ยแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันเป็นเทคนิคการโกงอย่างหนึ่งนะ ที่ว่าเขาจะมีคนคนนึงนี่แหละ หรือว่าจะหลายคนก็แล้วแต่ เขาอยากจะได้เงินของคนอื่น อยากได้เงินของคนอื่น ปกติทำไงครับ ก็หาสินค้าหาบริการเอามาแลกเงินถูกไหม แต่นี่ไม่ใช่ เขาใช้วิธีการในการหลอกคนอื่นครับ เพื่อให้ส่งเงินให้กับเขา โดยปกติจะหลอกยังไง ปกติเขาจะหลอกด้วยการ เอาเงินไปลงทุนกับเขาสิ เพราะเขาจะให้ผลตอบแทนกลับมานะ ให้ผลตอบแทนดีด้วย ดียิ่งกว่าฝากธนาคารอีก ดียิ่งกว่าไปเล่นหุ้นอีก ดียิ่งกว่าไปเล่นอสังหาริมทรัพย์ ดีกว่าไปลงทุนธุรกิจอีก แถมความเสี่ยงก็ต่ำ เนี่ยเป็นไง อยากได้สิ อยากได้ ก็ไปหลงเชื่อ งั้นเอาเงินลงทุนมาทั้งหมด 3,000 บาท แล้วก็จะจ่ายผลตอบแทนให้ เดือนละ 300 บาท เยอะไหมครับ ลงทุน 3,000 ได้ 300 ต่อเดือน เยอะนะครับ มันเป็นอะไรที่โคตรเยอะ เยอะมาก เพราะมันคิดเป็นอัตรา 10% นะครับ เป็นผลตอบแทน 10% ของยอดที่ลงทุนไป ซึ่งปกติแล้วเนี่ย คนลงทุนจริงๆเขาจะรู้ว่าแทบจะไม่มีทางเป็นไปได้เลย อ้าว แล้วในเมื่อไม่มีทางเป็นไปได้ แล้วเขาเอาเงินที่ไหนมาจ่าย เขาก็เอาเงิน 3,000 บาทนี่แหละครับ ไปย้อนจ่ายให้กับคนที่ลงทุนเอง มันก็จะเป็นรูปแบบของการหมุนเงินเวียนกันไปเป็นวงกลม ลักษณะเหมือนการบริหาร cash flow นั่นแหละครับ แล้ว cash flow อย่างนี้มันเป็นยังไง มันอยู่ได้นานแค่ไหน อยู่ได้นานก็คือทั้งหมด 3,000 ใช่ไหมครับ หารด้วย 300 ก็จะอยู่ได้ทั้งหมด 10 เดือน 10 เดือน พอครบ 10 เดือนปุ๊บ เงินยอด 3,000 นี้ก็จะหมดไปถูกไหมครับ จะไม่มีจ่าย แล้วเขาแก้ไขปัญหายังไง แก้ไขปัญหาด้วยการหาคนเพิ่มขึ้นมาสิ หาคนเพิ่มขึ้นมา พอได้คนเพิ่มขึ้นมาปุ๊บ เขาก็จ่ายเพิ่มมาอีก 3,000 บาท ถูกไหมครับ จ่ายเพิ่มมาอีก 3,000 ตอนนี้ก็จะมีจ่ายให้คนนี้ ก็จะมี return ละ มี return จ่ายให้กับคนนี้ละ ในขณะเดียวกันก็จะมีเงินเพิ่มจ่ายเข้าไปอีก จาก 10 เดือนกลายเป็น 11 เดือน 12 เดือน 13 เดือนก็ว่ากันไป แต่สุดท้ายก็ต้องมีหมดถูกไหมครับ แล้วเขาทำไง เขาก็บอกให้อีก2คนเนี้ย ไปชวนคนมาต่อ พอ2คนนี้ชวนคนมาต่อแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับ คนที่ได้รับการชวนต่อ เขาต้องลงทุนใช่ไหมครับ เขาจะต้องจ่ายเงินเข้าไป อีก 3,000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  ตอนนี้คนนี้ก็จะมีเงินหมุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว เรามีเงินหมุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้ว 1 2 3 4 5 6 ใช่ไหมครับ ก็จะมี 6 คูณ 3,000 ก็เท่ากับ 18,000 ทีนี้เขาก็จะมีเงินจ่ายคนนี้ตอนแรกจ่ายได้แค่10 คนนี้ตอนแรกจ่ายได้แค่10 เดือนใช่ไหม ก็กลายเป็น 11 เดือน 12 เดือนแล้ว ก็ค่ายเป็น 15 เดือน 20 เดือนก็แล้วแต่ ถูกไหม แล้วพวกนี้ก็จะได้รับการ return กลับไปเหมือนกัน แต่สุดท้ายเหมือนเดิมครับ ในเมื่อรายได้จริงเนี่ยมันมาจากค่าสมัครสมาชิก หรือว่าค่าลงทุน มันก็ต้องมีวันหมด แล้วทำไง ก็เหมือนเดิม ให้คนเหล่านี้เนี่ยนะครับ ไปชวนคนเข้ามา ชวนคนเข้ามา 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 แล้วก็ชวนคนเข้ามา การทำรูปแบบนี้นะฮะในทางวิชาการเนี่ยเขาเรียกว่าพีระมิด นะหน้าตาแบบนี้ในทางวิชาการบอกว่าเป็นพีระมิด ชุบชุบชุบอย่างนี้ ชุบ อ้าวแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับ The Icon คืออย่างนี้ครับ The Icon เนี่ย เขาถูกกล่าวหา นะว่าเขาทำในรูปแบบนี้แหละก็คือแชร์ลูกโซ่ แต่ว่าเขาอะเอาธุรกิจแบบ Amway เนี่ย มาบังหน้าตัวเองไว้ ก็คือสิ่งที่เขากล่าวหากันแล้วสิ่งที่เจ้าหน้าที่กำลังพยายามดูอยู่เนี่ย ก็คือเขามองว่า The Icon Group เนี่ยเขาทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่แต่ว่าเอาธุรกิจขายตรงแบบ Amway เนี่ยมาบังตัวเองเอาไว้อยู่ แล้วแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันต่างกับ Amway ยังไง จริงๆแล้วอ่ะ Amway เนี่ยมันคือธุรกิจขายตรงนะ Amway เท่ากับขายตรง แต่เขามีโมเดลการตลาด ใช้ว่าโมเดลนะ โมเดลการตลาด แบบ MLM โมเดลการตลาดแบบ MLM คืออะไร มันก็มาจากคำว่า Multi Level Marketing อย่าลืมนะครับ อันนี้มันคือ รูปแบบของการตลาดเท่านั้นเอง Amway เนี่ยเขาใช้รูปแบบการตลาดแบบ MLM แต่เขามีสินค้า เอามาขาย เหมือนบริษัททั่วไปอะครับ บริษัททั่วไปเขาก็จะมีสินค้าใช่ไหมครับ แต่ว่าแต่ละบริษัทเนี่ยจะมีวิธีการขายสินค้าแตกต่างกัน บางบริษัทก็จะขายออนไลน์อย่างเดียวใช่ไหมครับ บางบริษัทก็จะเอาไปลงพวก เชนห้างสรรพสินค้า หรือว่าบริษัทก็จะเอาไปลงพวก store ต่างๆ แต่อย่าง Amway เนี่ยเขาใช้รูปแบบของ Multi Level Marketing หรือ MLM นั่นเอง ซึ่งลักษณะของ MLM มันก็เหมือนกับแชร์ลูกโซ่เลยครับเพียงแต่ว่าจุดที่แตกต่างกันก็คือว่า Multi Level ของเขาเนี่ยมันมีไว้เพื่อประโยชน์ในทางการตลาดเท่านั้น เพื่อให้คนเข้ามาซื้อของของเขา แตกต่างกับแชร์ลูกโซ่ที่ว่าเขามีไว้เพื่อหารายได้โดยทางตรง นี่แหละครับคือความแตกต่างกัน นึกถึง Forex 3D ก็ได้ครับ Forex 3D ก็จะเป็นในรูปแบบนี้เหมือนกัน ก็จะเป็นในรูปแบบของแชร์ลูกโซ่เหมือนกัน แต่ว่าเขาเอาคำว่า Forex เนี่ย เขาว่า Forex มาครอบทับเอาไว้ แต่ว่า The Icon Group ถูกกล่าวหาว่าเอาการขายตรง มาครอบทับเอาไว้ งานของเจ้าหน้าที่ที่กำลังทำงานกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือการพยายามหาหลักฐาน เอาไอ้ตัวที่มันครอบทับนี้ออกไป เอาออกไป เพื่อเปิดเผยให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือแชร์ลูกโซ่นะ ไม่ใช่การขายตรงอย่างที่เข้าใจกัน แล้วก็จะเอาผิด กับบริษัท The Icon Group ได้ แต่ในคลิปนี้นะครับ เราจะไม่ได้มาคุยกันว่า The Icon Group เนี่ยทำผิดกฎหมายแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า แต่เราจะมาคุยกันในเรื่อง สมมุติ สมมุติว่าอะไรครับ สมมุติว่า The Icon Group ทำผิด สมมุติว่า The Icon Group ทำผิด แล้วเหล่าพรีเซนเตอร์ที่เป็นดาราที่เป็นพิธีกรต่างๆ หรือว่าเหล่าแม่ข่ายทั้งหลายเนี่ย จะมีความผิดตามกฎหมายด้วยหรือเปล่า แล้วผิดกฎหมายอะไร แล้วถ้าเกิดจะไม่ผิดจะไม่ผิดยังไง นี่แหละครับเรื่องที่เราจะคุยกันในคลิปนี้ แต่ก่อนจะไปกันต่อนะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะครับเขายังอยู่ในช่วงการสืบสวนสอบสวนกันอยู่ และศาลยังไม่มีคำพิพากษา เพราะฉะนั้นเราจะคุยกันบนข้อสันนิษฐานว่า The Icon Group กระทำผิดฐานแชร์ลูกโซ่ครับ เรามาเข้าเนื้อหาหลักกันดีกว่า ผมจะพาทุกท่านมารู้จักคำคำหนึ่งครับ เขาเรียกว่า Innocent Agent ครับ Innocent Agent แปลว่าอะไร Innocent คืออะไรครับ นึกถึงอะไร เด็กครับ เด็ก Innocent เด็ก Innocent คืออะไร เด็ก Innocent ก็คือเด็กที่ไม่รู้เรื่อง เด็กที่บริสุทธิ์เด็กที่ไม่รู้ประสีประสา Agent คืออะไรครับ Agent เนี่ยเขาหมายถึงคนทำหรือว่าตัวแทน ถ้าเราแปลไง แปลก็ว่าคนที่เขาทำโดยที่ไม่รู้เรื่อง คนที่เขาทำโดยที่บริสุทธิ์ คนที่เขาทำโดยไม่รู้ประสีประสา พูดนิยามไปก็ไม่เข้าใจอยู่ดี มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า มีคนคนหนึ่งครับ เขาชื่อว่า หมูเด้ง หมูเด้งนะครับ มองเห็น จึ๊ดๆมีโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่ง วางอยู่บนโต๊ะ แตกดังโป๊ะไม่ใช่อยากได้ หมูเด้งเนี่ย อยากได้โทรศัพท์เครื่องนี้มาก มองละ ทำไงดี อยากจะขโมยเหลือเกิน แต่ว่ามีคนเนี่ย โห ยืนอยู่เยอะเลย ถ้าเกิดอยู่ๆไปหยิบเนี่ย มันจะต้องมีคนเห็นแน่ๆ คิดไปคิดมาไม่รู้ทำไง สักพักหนึ่งเห็นขาหมูเดินเข้ามา หมูเด้งก็เลยบอกขาหมูว่า เฮ้ย โทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะของฉัน แต่ว่าฉันขี้เกียจไปหยิบ ฝากเดินไปหยิบมาให้หน่อย ขาหมูเชื่อ ก็เลยเดินไปหยิบโทรศัพท์เครื่องนี้มา แล้วก็เอาไปให้หมูเด้ง หมูเด้งได้โทรศัพท์ปุ๊บทำไง ก็วิ่งหนีสิครับ วิ่งหนีไปเลย เอาขาหมูก็ชิบหายละ ยังไงดี กรณีแบบนี้เนี่ยครับ คิดว่าหมูเด้งเนี่ยมีความผิดฐานลักทรัพย์ไหมครับ แล้วขาหมูล่ะครับ มีความผิดฐานลักทรัพย์ไหมครับก็เฉลยมาเลยแล้วกัน ว่าหมูเด้งเนี่ยครับเขามีความผิดฐานลักทรัพย์แน่นอนนะ แต่ทีนี้เนี่ยหมูเด้งมีความผิดฐานลักทรัพย์แล้ว ขาหมูมีด้วยไหม ผิดไหม ถ้าเกิดบอกว่าขาหมูมีความผิด มันจะแฟร์กับเขาหรือเปล่า เราลองคิดกันด้วยเซนส์ดีกว่าครับว่าถ้าเราเป็นขาหมู แล้วเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ เขาบอกว่าเราผิดฐานลักทรัพย์ มันจะแฟร์กับเราไหม มันก็ไม่แฟร์จริงไหมครับ เพราะอะไร เพราะขาหมูไม่รู้ไง ขาหมูไม่ได้ตั้งใจจะทำผิด แต่ว่าขาหมูเนี่ยไปโดนหมูเด้งหลอกมาอีกทีนึง กรณีแบบนี้เนี่ยแหละครับ ทางกฎหมายก็เลยบอกว่าขาหมูเนี่ยเขาคือ innocent agent ความเป็น innocent agent กฎหมายเขาบอกว่าไม่มีความผิด คนที่มีความผิดมีคนเดียวครับ ก็คือหมูเด้ง ในทางกฎหมายเขาใช้คำว่า เป็น ผู้ กระทำ ผิด เอง โดยอ้อมครับ เขาให้ถือว่าหมูเด้งเป็นคนทำผิดเอง เป็นคนลักทรัพย์เอง อีกเคสหนึ่งแล้วกัน เคสนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปสู่โลกของหนังจีนกันบ้าง พระเอกของเราครับ ชื่อว่า ตัวสาวเฉียน ตัวสาวเฉียนเนี่ย ฝึกวิชาจนธาตุไฟแตกซ่าน นอนซมอยู่บนเตียง เฮือเฮือเฮือฉันจะตายแล้ว ฉันจะตายแล้ว แต่โชคดีครับ แฟนของเขา ชื่อว่าเซี่ยเซี่ย คอยช่วยดูแลเขาอยู่ คอยหาอยู่หายาหาอาหารมาให้กิน ดูแลตัวสาวเฉียนเป็นอย่างดี แต่มีอยู่วันหนึ่ง คนแก่คนหนึ่งเดินเข้ามา คนแก่เราต้องถือไม้เท้าด้วย คนแก่คนนี้นะครับ ชื่อว่าเฒ่าทารก เฒ่าทารกเนี่ย เห็นตัวสาวเฉียนแล้ว <laughs> ฉันจะฆ่าแก เพราะมีเรื่องราวกันมาก่อน ก็เลยส่งยาพิษ เอาไปให้กับเซี่ยเซี่ย เซี่ยเซี่ยไม่รู้ว่าที่เฒ่าทารกให้มาเนี่ย มันคือยาพิษ เพราะอะไร เพราะเฒ่าทารกบอกว่าอันเนี้ย มันคือยา ช่วยรักษาตัวสาวเฉียนได้แน่นอน เซี่ยเซี่ยเชื่อครับ เซี่ยเซี่ยเชื่อก็เลยรับยาพิษตัวนี้ไว้ เพราะเข้าใจว่ามันคือยาดี ได้มาปุ๊บก็เอาไปให้ตัวสาวเฉียนกิน ตัวสาวเฉียนกินงำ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  ตุย ตัวสาวเฉียนตุย ถามว่า เซี่ยเซี่ยเนี่ยมีความผิดฐานฆ่าคนตายไหมครับ แล้วเฒ่าทารกล่ะครับ มีความผิดฐานฆ่าคนตายไหมครับ เฒ่าทารกไม่ได้เอายาไปให้ตัวสาวเฉียนกินเองเลยนะ แล้วเซี่ยเซี่ยล่ะ เขาไม่ได้รู้เลยนะว่าสิ่งที่ให้ตัวสาวเฉียนกินเนี่ยมันคือยาพิษ ถ้ารู้เป็นยาพิษก็คงไม่ได้เอาไปให้กิน กรณีแบบนี้นะครับ ในทางกฎหมายเนี่ย เซี่ยเซี่ยเนี่ยเขาถือว่าเป็น innocent agent ครับ ผลเหมือนเดิมครับ ไม่ผิด ฐานฆ่าคนตาย แล้วเฒ่าทารกล่ะ เฒ่าทารกบอกฉันไม่ได้เอาไปให้ตัวสาวเฉียนกินซะหน่อย จะบอกว่าฉันผิดฐานฆ่าคนอื่นได้ไง ซึ่งในทางกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าผิดนะครับ ผิด เพราะให้ถือเป็นผู้ กระทำ ผิดเอง โดย อ้อม และนี่แหละครับคือคอนเซปต์คร่าวๆของคำว่า innocent agent ก็คือคนทำเนี่ย ไม่ได้รู้เรื่อง คนทำเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์ คนทำเนี่ยไม่รู้ภาษีภาษา และในเมื่อคนทำเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย การไปเอาผิดกับเขา มันก็ย่อมไม่แฟร์ จริงไหมครับ เรามาดูในคอนเซปต์ต่อไปกันดีกว่าครับ คอนเซปต์ต่อไปเนี่ย มันมีชื่อหนึ่งครับ ที่ค่อนข้างเรียกยากนิดหนึ่ง ในทางกฎหมายนะครับ เขาใช้คำว่าการ ไม่รู้ ข้อ เท็จจริง อัน เป็น องค์ ประกอบ ของ ความผิด ไม่รู้ข้อเท็จจริงองค์ประกอบของความผิดคืออะไรโอ้โห แค่ชื่อมันก็ยากแล้ว แล้วผมจะพูดแบบภาษามนุษย์ที่สุดให้ฟังก็แล้วกันเอาเป็นภาษาผมเองนะผมจะเรียกว่าคนที่ทำผิดเนี่ย ไม่รู้นะว่าตัวเองกำลังทำผิดอยู่ ในเมื่อคนทำผิดเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำผิดอยู่ก็เลยไม่ผิดกฎหมาย แต่ว่าไม่ใช่คนที่ทำเนี่ยเขาไม่รู้กฎหมายนะเขารู้กฎหมายดีแต่เขาไม่รู้ตัวไงว่าเขากำลังทำผิดกฎหมายอยู่นี่พยายามอธิบายภาษาคนแล้วนะ มันก็ยังยากอยู่ดีแหละมาดูตัวอย่างกันดีกว่า หมูเด้งเหมือนเดิมหมูเด้งเจ้าเก่าช่วงนี้กำลังเป็นเทรนด์แล้วก็ต้องพูดถึงเขาบ่อยๆหมูเด้ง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 นะรู้ ว่าการใช้ เอกสารปลอม ผิดกฎหมาย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับรู้มันเป็นเรื่องเบสิกมากๆที่ใครก็รู้ว่าการใช้เอกสารปลอมผิดกฎหมาย แต่มีอยู่วันหนึ่งครับหมูเด้งเนี่ย ต้องการจะเอาเอกสารเนี่ยไปใช้งานกับทางราชการ ก็เลยเอาเอกสารนี้ ไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ แต่ปรากฏว่าเอกสารฉบับนี้เนี่ย มันเป็นเอกสารปลอม พอเป็นเอกสารปลอมหมูเด้งเอาไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ละ เจ้าหน้าที่เห็นว่าเฮ้ยนี่มันปลอมนี่หว่า ก็เลย จับหมูเด้งเลย แล้วก็กล่าวหาว่าหมูเด้งมีความผิดฐานใช้เอกสารปลอม แฟร์ไหมครับ ถ้าคุณเป็นหมูเด้ง คุณคิดว่ามันแฟร์ไหมครับ ที่โดนจับอะไรแบบนี้ คุณไม่รู้นี่ว่าเอกสารที่อยู่ในมือเนี่ยมันคือเอกสารปลอม ถ้ารู้มันก็คงจะไม่ใช้ตั้งแต่แรกถูกไหมครับ นี่แหละครับคือคำที่เรียกว่าการไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิดหรือในภาษาที่ผมพูดเอาเองก็คือว่าคือคนทำผิดเนี่ยไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำผิดอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้กฎหมายเขารู้กฎหมายดีว่าทำแบบเนี้ยมันจะผิดกฎหมายแต่เขาไม่รู้ไงว่าที่เขาทำอยู่มันผิดกฎหมาย พูดไปก็ยาวอีกเอาไปอีกตัวอย่างนึงดีกว่าเดี๋ยวจะงงกันมากกว่านี้เอาเป็นใครดีคราวนี้ มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งครับมีที่ดินอยู่แปลง หมูเด้งเหมือนเดิมหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งเนี่ย ใช้ที่ดินแปลงนี้อยู่โอ้ปลูกต้นไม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 ้เยอะแยะไปหมดเลย นะเขาใช้พื้นที่เด่นเต็มพื้นที่ของเขา อยู่มาวันหนึ่งครับ ที่ดินแปลงข้างๆ เขาขอรังวัดสอบเขตที่ดินครับ เพราะเขาอยากจะขายที่ รังวัดสอบเขตที่ดินคืออะไร รังวัดสอบเขตที่ดิน ก็คือว่า รังวัดสอบเขตที่ดินเนี่ย มันก็คือการตรวจสอบเขตที่ดินของตัวเองนั่นแหละครับ ว่าที่ดินของตัวเองเนี่ยมีพื้นที่อยู่ตรงไหน หน้าตาที่ดินเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง มีพื้นที่กี่แปลง มีพื้นที่กี่ไร่ มีพื้นที่กี่ตารางวา ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเพื่อประโยชน์ในการเอาไปค้าขาย เนาะที่เห็นกันบ่อยๆ เอามาต่อดีกว่าครับ นายคนเนี้ยเนี่ยไปขอรังวัดสอบเขตที่ดิน เพื่อที่จะเอาที่ดินไปขาย ปรากฏว่า พอรังวัดสอบเขตปุ๊บ ที่ดินของเขามาอยู่นี่ครับ มาอยู่ถึงตรงนี้เลย หมูเด้งก็ตกใจ เอ้า นี่เราใช้ที่ดินคนอื่นอยู่ตลอดเลยเหรอเนี่ย แล้วจะมีความผิดฐาน บุกรุก หรือเปล่า ความผิดฐานบุกรุก ใครๆก็รู้ใช่ไหมครับ เข้าไปในที่ดินของคนอื่น เข้าไปในบ้านคนอื่น โดยที่เขาไม่อนุญาต มีความผิดฐานบุกรุก ใครๆก็รู้ หมูเด้งก็รู้ครับ แต่ ตอนที่หมูเด้งเข้าไปในที่ของคนอื่นเนี่ย หมูเด้งเนี่ยเข้าใจว่าเป็นที่ดินของตัวเอง หมูเด้งมีความผิดไหมครับ ฐานบุกรุก คำตอบก็คือ ไม่ผิดครับ ทำไมถึงไม่ผิดครับ เพราะหมูเด้ง ไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดครับ หมูเด้งรู้ดีว่าบุกรุกคนอื่นเป็นความผิดทางกฎหมาย แต่หมูเด้งไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนี่ย มันผิดกฎหมาย มันก็คือการไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิด ก็เลยไม่มีความผิดตามกฎหมายนั่นเอง สังเกตไหมครับ ทั้งสองกรณีเลย มันจะมีสิ่งที่คล้ายกันอยู่ ทั้ง innocent agent กับการไม่รู้ ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิด สิ่งที่เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือคำว่า innocent แล้วก็คำว่าไม่รู้ เพราะไม่รู้เนี่ยแหละ ก็เลยไม่ผิด ดู The Icon Group ของเรากันดีกว่าครับ คำถามสำคัญ ของคลิปนี้นะครับ มันก็คือว่า if The Icon Group เนี่ย ผิดแชร์ลูกโซ่ พรีเซนเตอร์เนี่ย จะมีความผิดฐานแชร์ลูกโซ่ด้วยหรือเปล่า แล้วเหล่าแม่ข่ายล่ะ แม่ข่ายเนี่ย จะผิดแชร์ลูกโซ่ด้วยไหม จากที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้ถึงเรื่องของ innocent agent เนาะ แล้วก็ การไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิด ครับ มัน มีหลักการเหมือนกันเนาะ ก็คือคำว่า ไม่รู้ ก็คือไม่ผิด เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าพรีเซนเตอร์หรือว่าแม่ข่ายจะมีความผิดหรือเปล่าเนี่ย เราจะต้องดูก่อนว่าเขารู้ไหม คำว่ารู้ไหมเนี่ย รู้อะไร รู้ไหมว่า The Icon Group เนี่ยทำผิดฐานแชร์ลูกโซ่ ถ้ารู้ว่าทำผิดฐานแชร์ลูกโซ่ แล้วไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา อันเนี้ยผิดเต็มๆ ไม่รอด ตุย แม่ขายก็เหมือนกัน รู้ไหมว่าเนี่ย ตอนที่ตัวเองกำลังไปเชิญชวนคนอื่นให้มาร่วมกับ The Icon Group เนี่ย จริงๆแล้ว The Icon Group เป็นแชร์ลูกโซ่นะ รู้ไหมครับ ถ้ารู้ก็ตุย แต่ถ้าไม่รู้ก็รอดครับ ในส่วนของพรีเซนเตอร์ไม่มีอะไรซับซ้อน เรามาดูแม่ข่ายกันดีกว่าครับ ความเป็นแชร์ลูกโซ่ มันก็จะมีลักษณะเป็นพีระมิดใช่ไหมครับ ก็จะมีหัวหนึ่งคน อันนี้ก็เป็นสมมุติว่าเป็นชื่อบอสพอ ไม่ต้องสมมุติหรอก ก็บอสพอนี่แหละ แล้วก็เขาจะมีเชิญคนมาใช่ไหมครับ มาร่วมกับเขาเป็นแก๊งเขา แล้วแต่ละชั้นก็จะชวนคนมาอีกทีหนึ่ง ชวนคนมาอีกทีหนึ่ง ชวนคนมาอีกทีหนึ่ง ก็จะไปเรื่อยๆ เป็นชั้นๆไป เป็นสายๆไป เนาะ แป๊บหนึ่งนะ ขอวาดให้เสร็จก่อน จะได้อธิบายทีเดียว สมมุติว่าเราตัดกันที่ชั้นนี้แล้วกัน ชั้นนี้ก็คือจุดเริ่มต้นอยู่แล้ว ไม่ต้องไปพูดถึง เรามาดูตั้งแต่ชั้นนี้เป็นต้นไป ชั้นนี้นะครับ คนนี้จะต้องถูกเรียกว่าแม่ข่าย ถูกไหมครับ คนนี้ต้องถูกว่าแม่ข่าย คนเป็นแม่ข่ายเนี่ยก็จะถูกบอสพอบอกว่าให้ไปชวนคนมาเพิ่ม แม่ข่ายชวนคนมาเพิ่มได้ปุ๊บ คนนี้ก็ถูกเรียกว่าลูกข่าย ใช่ไหมครับ ก็ลูกข่ายเนี่ยก็จะต้องถูกบีบเข้ามาว่าให้ไปหาคนมาเพิ่ม ลูกข่ายก็จะต้องกลายเป็นแม่ข่าย และลูกข่ายในเวลาเดียวกัน และคนนี้ก็จะถูกเรียกว่าลูกข่าย ในกรณีที่แม่ข่ายคนนี้ครับ ถูกหลอกมาอีกทีนึง ถูกบอสพอหลอกมาอีกทีนึงก็แปลว่าเขาไม่รู้ ใช่ไหมครับ พอไม่รู้แปลว่าแม่ข่ายไม่ผิด พอเขาไม่รู้ เขาก็ไปบอกให้คนอื่นเนี่ยมาร่วมลงทุนอีกทีนึง คนที่ถูกหลอกให้มาร่วมลงทุนอีกทีนึงก็คือลูกข่าย ลูกข่ายก็เสียหายใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาถูกหลอกไง เขาเลยเป็นแม่ข่ายอีกทีนึงเพื่อไปชวนอีกคนนึงมา ก็ในเมื่อเขาไม่รู้ถูกหลอกมาเหมือนกันก็ไม่ผิดเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูอีกกรณีหนึ่งบ้าง เหมือนเดิมเลยครับ แม่ข่ายชวนมาเป็นลูก ลูกชวนมา คนนี้ก็เป็นลูก และเมื่อมีลูกคนนี้ก็เป็นแม่ แต่ทีนี้กลับกัน สายนี้แม่ข่ายคนนี้รู้แล้ว เนี่ย ชัวร์ใช้ลูกโซ่แน่ ยังไงก็ลูกโซ่ รู้ แต่อยากรวยไง รู้ว่าฉันเป็นต้นสายอ่ะ ยังไงฉันก็เป็นต้นสาย ฉันรวย ฉันหนีทัน ฉันก็เลยไปชวนคนอื่น เข้ามาเป็นลูกข่าย กรณีนี้เนี่ยผิดนะครับ เพราะเขารู้ ทีนี้เรามาดูของลูกบ้าง ลูกเนี่ยเขาถูกหลอกเขาไม่รู้ใช่ไหมเขาไปชวนคนอื่นมา พอชวนคนอื่นมาปุ๊บเขาก็มาร่วมพอร่วมปุ๊บกลายเป็นแม่พอกลายเป็นแม่ปุ๊บเป็นแม่ที่ถูกหลอกแม่ที่ถูกหลอก ผิดไหมครับไม่ผิดครับ เพราะไม่รู้ แต่ปัญหาสำคัญจริงๆเนี่ยมันก็คือว่า เคสนี้นะครับ มันมีแม่ข่ายที่เกี่ยวข้องประมาณ 2,000 คน และมีผู้เสียหายทั้งหมด 4,000 คน ลองคิดดูนะครับเจ้าหน้าที่ต้องทำงานหนักขนาดไหนเพื่อที่จะหาว่าแม่ข่ายคนนี้เนี่ย รู้ไหม คนนี้เนี่ยรู้ไหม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  ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานหนักไม่ใช่เล่นสำหรับเจ้าหน้าที่เลยแหละครับ ยังไงก็ตามเนี่ยคลิปนี้นะครับมันก็เป็นแค่ ความเห็นส่วนตัวของนักกฎหมายคนหนึ่งแค่นั้นเอง แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง เห็นด้วยไหมครับกับหลักการของ Innocent Agent เห็นด้วยไหมครับกับหลักการของการไม่รู้ข้อเท็จจริงองค์ประกอบของความผิด แล้วพวกท่านคิดว่ายังไงครับคิดว่าเหล่าพรีเซนเตอร์เนี่ย ควรจะมีความผิดตามกฎหมายไหม แล้วเหล่าแม่ข่ายทั้งหลายเนี่ย ควรจะมีความผิดตามกฎหมายด้วยหรือเปล่า ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมอยากรู้ความเห็นของทุกๆคน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปแบบนี้ได้ต่อไปสามารถทำได้ง่ายๆแค่2วินาทีเพียงแค่กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe สำหรับใครที่มีความเห็นที่อยากจะแชร์กับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ